สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง
เปิดภาพนาทีสลด นักร้องหนุ่มขี่จักรยานยนต์แหกโค้ง ตกคูน้ำริมถนนดับ วันที่ 21 กันยายน 2568 เพจกู้ภัยพัทลุง รายงานเหตุสลด รถจักรยานยนต์เสียหลัก แหกโค้งตกคูน้ำ บริเวณถนนสายพัทลุง สถานีขนส่ง เขตตำบลเขาเจียก อำเภอเมืองพัทลุง เหตุเกิดช่วงเช้ามืดวันเดียวกัน ที่เกิดเหตุพบรถจักรยานยนต์ฮอนด้าดรีมพังยับภายในคูน้ำลึกกว่า 1 เมตร ใกล้กันพบร่างนายอำพล สุกใส หรือกล้วย นักร้องหนุ่มประจำผับชื่อดังในพื้นที่ เสียชีวิตคาที่ จากบาดแผลรุนแรงบริเวณท้ายทอย ชาวบ้านเล่าว่าช่วงหลังเที่ยงคืนได้ยินเสียงผิดปกติ แต่ไม่กล้าออกมาดู กระทั่งเช้าจึงพบร่างผู้เสียชีวิต ซึ่งบริเวณดังกล่าวเป็นโค้งหักศอกอันตราย และไฟฟ้าส่องสว่างเสียมาหลายวัน โดยยังไม่ได้รับการแก้ไข ทำให้ย่านนี้มืดสนิท และเกิดอุบัติเหตุซ้ำซาก ทั้งรถจักรยานยนต์และรถเก๋งเคยตกโค้งมาแล้วหลายครั้ง เหตุการณ์นี้สร้างความหวาดวิตกให้กับคนในพื้นที่ ที่พากันเรียกร้องให้หน่วยงานเร่งซ่อมแซมไฟถนน เพื่อป้องกันอุบัติเหตุที่อาจเกิดขึ้นซ้ำอีกในอนาคต ขณะนี้เจ้าหน้าที่ได้นำศพส่งชันสูตรที่โรงพยาบาลพัทลุง ก่อนมอบให้ญาติดำเนินการตามพิธีทางศาสนา
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องกระแสข่าวดังกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ